สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ รอฝนครับ ฝนไม่มาสักทีครับ เมื่อคืนนี้ก็มาหา จับปูจับเขียดครับ ต้องรอฝนครับ เพราะว่าต้องลงนาแล้วก็ ปล่อยปลา แปลงนี้ข้าว หล่นเยอะมากเลย ปีที่แล้วใช้รถเกี่ยวครับ ข้าวมันแก่จัดแล้วรถมาเกี่ยว ข้าวร่วงโอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ด้านหลังนะครับ ติดคลองเป็นคลองสาธารณะครับ คลองน้ำไหลผ่าน ใครอยากกินข่าตะไคร้เราก็ปลูกเอาไว้ครับ ตามขอบ คะนาขอบคันแทครับ อันนี้ดอก ต้น เชอร์รี่ครับ ต้นนี้อร่อยมากครับ รสชาติจะหวาน ไม่เปรี้ยวมากครับ พอดี ใครมา ก็เก็บกินครับ เราไม่หวงครับ นี่ครับเริ่ม กำลังออกดอกเต็มเลยครับ พาไปชมคลองครับ คลองไหลผ่าน ทุ่งนา วางแผนไว้ว่า จะทำเกษตรนะครับ ตอนนี้ก็หน้าแล้งครับ น้ำก็มีตลอดครับ แต่พอช่วงหน้าฝนนี่น้ำก็จะเยอะ เยอะมากครับ บรรยากาศดีครับ ตอนเช้าๆ เป็นตูบเล็กๆครับ ไว้สำหรับมานา หลบแดดหลบฝนครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มีอะไร อีกเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูใหม่อีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม